Dmax เอส แอล เอ็กซ์ เครื่อง สองจุดห้า Common Rail หล่อมากๆนะครับคันนี้ราคาอยู่ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันก่อนเห็นไหม รถสวยปิ๊งฟังเสียงดูนะครับไอ้แม็กสภาพดีมากครับแม็กใหม่กริบเลย อ่าฟังเสียงดูไหมครับเสียงบางๆเลยมี roll bar ด้วยนะครับหล่อๆนะครับ หมุดจุดนี้ต้องอยู่นะครับซอกต่างๆชายล่างใสๆนะครับแบบนี้ รถสวยมากๆ roll bar หล่อๆเลยนะครับ แม็กเดิมอะไรบ้างมีผุมีอะไรไหมเห็นไหมครับแคสซีสวย เห็นไหมเห็นไหมครับกระจังหน้าเดิม เสียงฝากระโปรง เรามาชมด้านในบ้างด้านในรถคันนี้เป็นไงเห็นไหมครับ ภายในเดิมสนิทนะครับแบบนี้สวยปิ๊งเลยนะครับเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับ แอร์เออเย็นปกติไม่ต้องห่วงนะครับใต้พรมเป็นไง เห็นไหมครับ เบาะแคปสวยปิ๊งนะครับไม่มีขาดนะครับ หลังคาด้านในเห็นไหมครับมาดูเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างนะครับเห็นไหมจุดนี้ต้องอยู่นะครับสองฝั่งนะครับมาดูฝั่งนี้บ้าง เห็นไหมดูที่เปิดห้องเครื่องมาด้านหน้าก็ต้องดูคานหน้าก่อนดูเพจต้องเรียบเนียนนะครับหมุดสีดำอ่าฟังเสียงนะครับถือว่าใสมากๆนะครับห้องเครื่องสวยมากๆครับรถปีเก่าขนาดนี้นะครับแต่ห้องเครื่องถือว่าสวยจริงๆเห็นไหมเป็น เอ บี เอส ด้วยนะครับตัวน็อตเห็นไหมมีรอยไขไหมไม่มีนะครับเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบหมดติ๊กเกอร์เดิมอยู่ไหมนะครับที่เขาติดมาจากโรงงานผลิตคันนี้นะครับเป็น i-Tech เครื่อง สองจุดห้า Common Rail นะครับนะพยายามมองเข้าไปลึกๆครับมองไม่ทันก็กดหยุดวิดีโอนะครับเห็นไหมเยิ้มชอบเยิ้มจุดนี้นะครับรุ่นนี้ไม่มีเยิ้มนะครับเห็นไหมครับรถคันนี้เป็น Isuzu Dmax นะครับเครื่อง สองจุดห้า เอส แอล เอ็กซ์ นะคันนี้ขายอยู่แค่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับสภาพนี้นะครับเดิมสุดๆเลยสวยมากๆนะครับใครสนใจโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ